สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่รายการ 99 Big Match กับเรา 2 คนนะครับ ผมนนท์แล้วก็น้องเจมส์นะครับ
ครับ
สัปดาห์นี้เราจะมาวิเคราะห์เกมฟุตบอลนัด Big Match กัน 3 คู่
เหมือนเดิมนะพี่เหมือนสัปดาห์ที่เราก็3คู่เหมือนกัน
ครับ
เป็นเกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษกับไทยลีก
ครับ
ก็เป็นคู่บิ๊กแมตช์ก็ประจำสัปดาห์นี้เนี่ยคู่ที่น่าสนใจจะมีแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับจะเปิดบ้านเจอสเปอร์ส่วนอีกคู่เนี่ยแชมป์เก่าลิเวอร์พูลจะบุกไปเยือนนิวคาสเซิลยูไนเต็ด แล้วก็อีกหนึ่งคู่เป็นเกมไทยลีกครับบุรีรัมย์เจออุทัยธานีครับ
ครับผมก็ไปเริ่มที่คู่แรกกันก่อนเลย
อ่า ครับผม
นะครับ ซึ่งจะเตะในวันเสาร์ แมนเชสเตอร์ซิตี้เปิดบ้านรับการมาเยือนของท็อตแนมฮอตสเปอร์นะครับ คู่นี้ถือว่ามาเจอกันถูกที่ถูกเวลาพอดีนะครับ เพราะว่านัดแรกต่างทำผลงานได้ดีด้วยกันทั้ง 2 ทีมเลยนะครับ
ครับ
แมนซิตี้นี่ถล่มวูฟไปถึง 4-0 ส่วนสเปอร์นี่ก็ถล่มเบอร์ลี่น้องใหม่ไปถึง 3-0
ครับผมความพร้อมของซิตี้เนี่ยไม่มีรายงานตัวเจ็บกับตัวติดโทษแบนนะพี่วันนี้
ครับ
11ตัวจริงที่ลงสนามเนี่ยมีเอเดอร์ซอนโมราเอสเป็นผู้รักษาประตูมาดูนูเยสครับแล้วก็ลูเบนดิอาสยอสโกกวาดิโอส่วนกองกลางเนี่ยมีนิโก้กอนซาเลสฟิลโฟเดนและชากี้แล้วก็แนวรุกมีโอมามามุสกับเออร์ลิงฮาลันด์ครับผม
ครับผม
ส่วนสเปอร์ตัวเจ็บเนี่ยจะมีลาดูดากุชินครับที่ยังเจ็บอยู่โคตะทากาอิครับกองหลังชาวญี่ปุ่นที่ยังไม่พร้อมลงสนามส่วนกองหน้าเนี่ยเจมส์แมดิสันรวมถึงคูลูเชฟสกี้เนี่ยก็ยังไม่หายจากอาการเจ็บครับส่วนนักเตะที่จะลงสนามเนี่ยประตูนำโดยกุยโมวิคาริโอแนวรับมีคริสเตียนโรเมโรมิกกี้ฟันเดอร์เฟนครับกองกลางมีปารินโยโรดิโกเบนทากูส่วนแนวรุกมีริชาร์ลิซอนแล้วก็แบรนดอนจอห์นสันรวมถึงโมฮัมเหม็ดคูดุสครับ
ใช่ครับ ก็คู่นี้เนี่ย นัดแรกทำผลงานได้ดีทั้ง 2 ทีมนะครับแมนเชสเตอร์ซิตี้ในเกมถล่มวูฟนี่ก็เล่นได้อย่างยอดเยี่ยมมากๆนะครับ ทั้งทิจานี่ไรเดอร์สมิดฟิลด์ตัวใหม่ที่ดึงตัวมาจากเอซีมิลานรวมไปถึงรยานแชกี้ด้วยที่ก็ต่างทำประตูได้ในเกมประเดิมสนามนัดแรกในพรีเมียร์ลีกเลย
ครับ
นะครับส่วนทางฝั่งของสเปอร์นี่ก็เปิดหัวด้วยการถล่มเบอร์ลี่น้องใหม่ไป 3-0 โทมัสแฟรงค์บอกหลังเกมว่าเป็นเหมือนการออกสตาร์ทในฝันเลยนะครับ และนักเตะหลายๆคนก็เล่นได้อย่างดีครับ ไม่ว่าจะเป็นริชาร์ลิซอนที่ ยึดตัวจริงในยุคของโทมัสแฟรงค์นะครับทำให้โดมินิกโซลันกี้ต้องเป็นตัวสำรองไปเลยนะครับ ในขณะที่ปาร์ปซาก็เล่นได้ดีอังเดรเกลูคัสเบิร์กวาวก็เล่นได้ดีทั้งนั้นเลยนะครับ
ครับ
คู่นี้เนี่ยถ้าดูจากสถิติ 5 นัดหลังสุดที่เจอกันแมนซิตี้ดีกว่าเล็กน้อยนะครับ ชนะ 3 แล้วก็แพ้ 2 คู่นี้น่าสนใจว่า 5 นัดหลังสุดไม่มีเสมอเลยนะครับ ก็ผมมองว่า ถ้าเทียบตำแหน่งต่อตำแหน่งเนี่ยผู้เล่นของแมนเชสเตอร์ซิตี้ยังดูมีคุณภาพที่เหนือกว่าสเปอร์นะครับและบวกกับนัดนี้เนี่ยได้เล่นในบ้านด้วยผมมองว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้น่าจะเฉือนเอาชนะท็อตแนมฮอตสเปอร์ไปได้ครับ
ครับ ครับ
1-0 หรือ
ครับ
2-1 ครับ
ครับส่วนผมก็มองว่าแมนซิตี้วันนี้ได้เปรียบทุกมุมครับเพราะว่าเล่นในบ้านด้วยส่วนฟอร์มนัดแรกเนี่ยก็ถือว่าร้อนแรงมากบุกไปชนะวูลแฮมป์ตัน 4-0 เพราะฉะนั้นเกมนี้สเปอร์แม้ว่าฟอร์มจะดีเช่นกันแต่ว่าการบุกมาเยือนซิตี้ผมว่าไม่ง่ายครับเกมนี้น่าจะเป็นแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่เก็บ3คะแนนได้
ครับ
สกอร์อาจจะขาดด้วย ครับผม
เอาละไปดูเกมที่เซนต์เจมส์พาร์คกันบ้างนะครับคู่นี้จะเตะในคืนวันจันทร์นะครับนิวคาสเซิลยูไนเต็ดจะเจอกับลิเวอร์พูล
ครับผมแชมป์เก่านัดแรกเนี่ยนิวคาสเซิลเสมอกับแอสตันวิลล่าแบบไม่มีประตู 0-0 ครับส่วนลิเวอร์พูลเนี่ยต้องบอกว่ากว่าจะได้3แต้มก็เหนื่อยเหมือนกันครับกว่าจะชนะบอร์นมัธช่วงท้ายเกม 4-2 ความพร้อมเกมนี้เนี่ยลิเวอร์พูลอาจจะมีขาดแค่ไรอันกราเฟนแบร์กแค่คนเดียวครับแล้วก็นอกนั้นเนี่ย11ตัวจริงที่ลงสนามมีอลิสันเบเกอร์เป็นผู้รักษาประตูแนวรับมีเฟอร์กิลฟันไดอิบราฮิมโกนาเต้แล้วก็แบ็กซ้ายตัวใหม่อย่างมิลอสเคอร์เคสส่วนกองกลางมีอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์ครับโซโบสไลรวมถึงฟลอเรียนเวียตแล้วก็กองหน้าเป็นโคนิกักโปเอกิดิเก้แล้วก็โมเมดซาร่าส่วนทางฝั่งเจ้าบ้านนิวคาสเซิลครับวันนี้ตัวจริงเนี่ยไม่มีรายงานตัวเจ็บกับติดโทษแบนประตูเนี่ยเป็นนิกโป๊ปครับกองหลังมีคีแรนทิปเปียฟาเบียงแชร์แดนเบิร์นรวมถึงตีโน่ลิเฟอร์เมนโตกองกลางมีซานโดโตนารีครับประสานงานร่วมกับบรูโน่กิมาไลรวมถึงโชลินตันแนวรุกมีฮาวิบานแอนนี่กอร์ดอนแล้วก็แอนโทนีเอลังกาครับ
ก็สำหรับคู่นี้นะครับดู head to head เจอกันแล้ว 5 ครั้งหลังสุดนี่สูสีกันมากนิวคาสเซิลชนะ 2ลิเวอร์พูลชนะ 2 แล้วก็เสมอกัน 1 นะครับนัดแรกเนี่ยลิเวอร์พูลชนะบอร์นมัธมา
ครับ
4-2 ก็เรียกได้ว่าลุ้นเหนื่อยทีเดียวนะครับตอนแรกนึกว่าจะสบายแล้วนะครับนำ 2-0 แต่ว่ามาโดน การโต้กลับที่มีประสิทธิภาพของบอร์นมัธบวกกับแผงหลังของลิเวอร์พูลก็ดูมีปัญหาด้วยนะครับทำให้โดนตีเสมอ
ครับ
2-2 แต่ก็ต้องชมสล็อตนะครับที่แก้เกมได้ดีส่ง เฟเดริโก เคียซ่าลงมาแทนฟลอเรนเวียสแล้วก็เป็นทีเด็ดนะครับทำประตูที่ 3 ให้กับทีมได้ก่อนที่จะมาได้ประตูปิดท้ายจากโมเมดซาร่าส่วนทั้งฝั่งของนิวคาสเซิลเนี่ยนัดแรกบุกไปเยือนวิลล่ารูปเกมเหนือกว่าชัดเจนเลยนะครับเพียงแต่ว่าพวกเขาไม่มีกองหน้าตัวเป้าอาชีพนะครับเพราะว่าต้องใช้แอนโทนีกอร์ดอนไปยืนเป็นกองหน้าตัวเป้า
ครับ
ส่วนอเล็กซานเดอร์อิซักนี่ก็ ยังมีปัญหาอยู่กับสโมสรทำให้ไม่ได้ลงสนามนะครับนัดนี้เนี่ยผมมองว่า สูสีแต่ ลิเวอร์พูลมีทีเด็ดทีขาดในการจบสกอร์ที่ดีกว่านิวคาสเซิลนัดนี้ลิเวอร์พูลน่าจะเอาชนะ นิวคาสเซิลได้ครับสกอร์ที่คาด1-0ครับ
ครับส่วนผมมองว่าเกมนี้นิวคาสเซิลเนี่ยแม้ว่าจะเป็นรองนะพี่แต่ว่าเล่นในบ้านเนี่ยยังไงพวกเขาก็สู้ลิเวอร์พูลได้แม้ว่าจะมีปัญหาเรื่องเกมรุกเนี่ยแต่ลิเวอร์พูลก็มีปัญหาเรื่องเกมรับเหมือนกันเพราะฉะนั้นผมมองว่าเกมนี้มีโอกาสที่นิวคาสเซิลอย่างน้อยน่าจะยันเสมอได้ครับ
ไปดูเกมสุดท้ายครับเป็นศึกไทยลีกนัดบิ๊กแมตช์นะครับก็เป็นเกมที่บุรีรัมย์ยูไนเต็ดจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของอุทัยธานี FC นะครับเกมนี้เตะวันอาทิตย์ที่บ้านของบุรีรัมย์นะครับ
ครับ
ความพร้อมของทีมบุรีรัมย์
ครับ
ในเกมนี้นะครับก็เพิ่งจะลงสนามมาในศึกชิงแชมป์อาเซียนเมื่อกลางสัปดาห์ นะครับส่วนทางฝั่งของอุทัยธานีก็พักมาเต็มๆเลย นะครับ โดยบุรีรัมย์เพิ่งเสมอสลังงอมาแบบเกือบแพ้เลยนะครับกว่าจะตีเสมอได้นี่ก็ช่วงทดเจ็บเลยครึ่งแรกเนี่ยเล่นไม่ดีนะครับแต่ว่าครึ่งหลังดีขึ้นตัวสำรองที่ลงมาก็ทำได้ดีครับเปลี่ยนเกมได้ทั้งสุพนัทเหมือนตาปีเตอร์ซูช ธีรทรพวกนี้นี่พลิกเกมได้เลยนะครับทำให้ครึ่งหลังกลับมาเล่นได้ดี
ครับ
ส่วนอุทัยนัดแรกเนี่ยเสมอเชียงรายในบ้านนั้นเนี่ยโดนนำก่อนด้วยก็ เสียง่ายไปนะครับดูแล้วทีมก็ยังไม่ค่อยลงตัวเท่าไหร่ในช่วงครึ่งแรกแต่ว่าครึ่งหลังก็ ดีขึ้นนะครับมีโอกาสยิงเยอะแต่ว่ายิงได้แค่ลูกเดียวทั้งที่สร้างโอกาสได้เยอะนะครับจริงๆน่าจะแซงชนะได้ด้วยก็ยังต้องปรับเรื่องจังหวะจบสกอร์อยู่นะครับอย่างไรก็ตามครับคู่นี้มาเจอกันเนี่ย Head to Head 5 เกมหลังสุดบุรีรัมย์ ดีกว่าชัดเจน นะครับก็ชนะไปถึง4แล้วก็เสมอ1นะครับนัดนี้ด้วยความที่บุรีรัมย์เล่นในบ้านด้วย นะครับและเพิ่งจะเสมอสลังงอ มาเนี่ยผมมองว่าบุรีรัมย์จะต้องทำเต็มที่แน่นอนในการเล่นนัดนี้เพื่อเก็บ3แต้ม ฝากแฟนบอลนะครับและขุมกำลังของทีมก็ค่อนข้างใหญ่ทีเดียวนะครับตัวสำรองมีทีเด็ดในการพลิกเกมเยอะ ในที่สุดแล้วผมเชื่อว่าบุรีรัมย์จะสามารถเอาชนะอุทัยธานี FC ได้นะครับสกอร์ที่คาด2-0ครับ
ผมมองว่าเกมนี้น่าจะสู้กับบุรีรัมย์ได้สนุกแต่ที่เด็ดที่ขาดเนี่ยยังต้องมองไปที่บุรีรัมย์ครับตอนนี้ผมให้บุรีรัมย์ชนะ สัก2-0แล้วกันครับ
นี่คือทั้งหมดของรายการ 99 Big Match
ครับ
ในวันนี้นะครับขอบคุณทุกการติดตามด้วยนะครับผมนนท์และน้องเจมส์ลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ